ความหนักที่สุด ก็คือใจความเบาที่สุดก็คือใจความหยาบที่สุดก็คือใจความละเอียดหรืออัศจรรย์อย่างยิ่งก็คือใจ อยู่ที่ใจนี้ทั้งนั้น โลกจะ เป็นความสงบร่มเย็น หรือเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากน้อยเพียงไรก็ขึ้นอยู่กับใจ เพราะใจเป็นผู้ครองร่างครองโลก ใจจึงควรได้รับการอบรมศึกษา ไปตามเหตุตามผลซึ่งเป็นแนวทางที่ชอบธรรมเพื่อจะได้นำอันนั้นออกแสดงออกมา เพื่อเป็นกิจการงานที่ชอบธรรมการแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อได้รับ การอบรมโดยเหตุโดยผลที่เรียกว่าธรรมแล้วย่อมเป็นไปด้วยความราบรื่นดีงามทุกอย่าง ไม่ว่าส่วนย่อยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับใจนี้ทั้งนั้น เพราะว่าหนักก็หนัก มันยกไม่ขึ้นยกใจ ถ้ายกขึ้นมันก็ควรจะผ่านจะพ้นไปความทุกข์ไปทั้งหลายแล้วทั้งหลายไปได้แล้ว มีใครก็นอนจมอยู่ในกองทุกข์ทำไมจึงไม่ยกให้มันขึ้นนี่ เพราะมันยกไม่ขึ้น มันชอบอยู่ในทุกข์โดยไม่รู้สึกตัว สิ่งที่เราไม่รู้นั่นแหละ คือสิ่งที่เป็นนายเรา ก็ พูดแล้วก็ไม่พ้นจากกิเลสเนี่ย เราไม่รู้ ก็ทำให้อยากทำ ทำแล้วก็เกิดผลขึ้นมาเป็นความเดือดร้อนแก่ตนเองและ ผู้อื่นต่อเนื่องกันเป็นลำดับไม่มีที่สิ้นสุด มันยาก ที่ว่า ยกของหนัก คือจิตใจ ยกได้แล้วก็ พ้นจากสิ่งที่กดถ่วงคือสิ่งที่หนักมากๆนั้น อันเป็นสิ่งที่ต่ำช้าเร็วทรามนั้นออกไปได้โดยลำดับจิตก็ยกขึ้นง่าย จะยกใส่ความภาคความเพียร ยกใส่สติปัญญาอะไรก็ยกได้ง่ายเพราะเป็นอรรถเป็นธรรมไปแล้วอรรถธรรมเป็นความละเอียด คัมภีรภาพสุขุมคัมภีรภาพมากเมื่อจิตกับธรรมเข้ามีความเกี่ยวเนื่องกันเข้าไปโดยลำดับแล้วจิตก็ย่อมเบา จะทำอะไรก็ง่ายขึ้นชื่อว่าความดีความชอบแล้ว และในระหว่างที่จิตจมอยู่กับ ความหนักหน่วงถ่วงใจนั้น มันยกอะไรยาก สู้จมอยู่นั้นไม่ได้ในความรู้สึก คือความจมมันมีธรรมชาติที่ให้จมนั้นมันมีน้ำหนักมากกว่า ก็เทียบก็เหมือนกับว่าไอ้แม่เหล็ก เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆก็วิ่งเข้าไปหาตัวเหล็กหมดตัวแม่เหล็กหมดเพราะนั้นมันมีกำลังมากดึงดูด เรื่องกิเลสตัณหาอาสวะก็มีอำนาจดึงดูดจิตใจ ให้เข้าฝังจมอยู่ภายในตัวเอง ไม่สามารถที่จะแยกแยะออกได้ท่านจึงต้องเอา สิ่งที่ไปผลักดันออก คือธรรม ผลักดันออกจาก หล่มลึก คือกิเลสอาสวะที่ว่าห้วงน้ำ ต้องพยายาม ลากพยายามเข็น พยายามต่อสู้ โดยถือหลักธรรมเป็นเครื่องมือไม่ลดละ สติก็ใช้ปัญญาก็ใช้ความอุตสาห์พยายามก็หนุนเข้าไปความอดความทนหนุนเข้าไป ด้วยเหตุด้วยผลว่าการทำลงไปนี้ไม่ใช่ทำเพื่อความล่มจม เราทำเพื่อจะถอดถอนตนออกจากความลึกจากที่ลุ่มลึกอันเป็น สิ่งที่ ให้เกิดความทุกข์ความลำบากทรมานมาเป็นเวลานาน แม้จะลำบากลำคาญเพียงไรเราจะต้องตะเกียกตะกายเพราะไม่ต้องการที่จะจมอยู่ในสิ่งสกปรกโสมมซึ่งเป็นกองทุกข์ล้วนๆนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องทรงคิดอย่างนี้เหมือนกันก่อนที่จะได้เสด็จสละราชสมบัติสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายออกทั้งที่โลกทั้งหลายก็ชอบใจกันทั้งนั้นไม่มีใครสามารถจะทำได้แต่พระองค์ทำไมจึงทำได้เช่นนั้นก็เพราะ ความคิดความเห็นดังที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นสำคัญ ต้องพยายามตัด ลูกใครใครจะมารักเมียใครใครจะมารักสมบัติสิ่งของเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในหัวใจมนุษย์ทั้งนั้น แม้ตัวเองก็ต้องมีถือว่ามีคุณค่าจิตใจเองต้องมีคุณค่า และไม่อยากจะได้รับความทุกข์ความลำบากในการเสียสละในการประพฤติ ตนเพื่ออรรถเพื่อธรรมโดยถือว่าเป็นความลำบากไม่อยากสละจิตไปเพื่อความลำบากเช่นนั้น แต่พระองค์ ก็ยังต้องทรงเสียสละจนกระทั่งเหมือนกับว่าโลกหวั่นไหวไปเลย มัน เหนียวแน่นขนาดไหนกิเลสดูสิ เหมือนกับโลกธาตุหวั่นไหว เวลาเสด็จออกไปทรงผนวชแล้วมีใคร ที่จะมีความสามารถอาหารมีความภาคเพียรความอดความทนดังพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นศาสนาจึงเกิดขึ้นมาจากทุกแง่ทุกมุมแห่งความดีทั้งหลายที่จะเป็นตัวอย่างแก่โลกได้เป็นอย่างดียิ่ง ดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า มันขี้เกียจนั่งไปบวชเสียดีนั่น พระพุทธเจ้าไม่ใช่ นายช่าง ส้วมนายช่างห้องน้ำนี่ศาสนาไม่ใช่ห้องน้ำห้องส้วม หลุมเทมูดเทคูด ไปเทใส่อย่างนั้นได้ยังไง พูดถึงเรื่องความภาคความเพียรความเสียสละความอดความทน ถึงเป็นถึงตายแล้วจะมีใครเกินพระพุทธเจ้าไปได้นั่น เนี่ยต้นเหตุที่จะได้ ทำอันประเสริฐ เลิศโลกมาประกาศสอน โลกทั้งหลาย ท่านได้มาด้วยวิธีนั้น ฉะนั้นการที่จะรื้อถอนตนให้พ้นจากทุกข์ได้โดยลำดับซึ่งมันฝังจมมาเป็นเวลานานจึงต้องอาศัยความภาคเพียร อย่างเต็มกำลังความสามารถ ขาดดิ้นของเรา ไม่ยอมลดละไม่ยอมถอยหลัง ถ้าถอยลงไปก็ต้องจมนั่น ไม่ถอยแล้วไม่จม ค่อยคืบคลานขึ้นมาได้โดยลำดับลำดับแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ ร่างกายของเรานี่มันไม่มีประโยชน์อะไรแหละ ถ้าไม่พาทำประโยชน์เสียตั้งแต่ในเวลานี้ ตายแล้วจึงยุ่งกันโอ้โหยุ่งมหายุ่งมันนี่มันดูไม่ได้นี่ เรื่องตายนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมาก ยุ่งกันไปหมด ทั้งคนเป็นนะยุ่งมากคนตายก็ไม่สู้เท่าไหร่ แต่คนเป็นนี่ยุ่งมาก หาอะไรอะไรมายุ่งกันไปหมดแม้แต่พระตายก็ยังยุ่งมาก ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ยังเป็น เก็บหมักเก็บดองเอาไว้ไม่ทราบว่ากี่เรื่องกี่ราว เอามาวุ่นวาย หลั่งไหลกันมายุ่งด้วยกันโดยไม่มีเหตุมีผลอะไรเท่าที่ควรเลยมันก็ยังเป็นนี่เพราะหัวใจมนุษย์นิยมชอบอย่างนั้น แต่เวลายังมีชีวิตอยู่จะสนใจประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีให้เกิด จากสกุลกายนี้ก็ไม่ค่อยจะสนใจ เวลาตายแล้วจะให้ร่างกายนี้เป็นประโยชน์มันจะเป็นประโยชน์ได้มากน้อยอะไร ถ้าไม่พาทำไปตั้งแต่บัดนี้นั่น ทำให้มันพอแล้วตายแล้วก็ทิ้งเท่านั้นเอง เป็นประโยชน์อะไรถ้าเป็นประโยชน์มันจะตายไปทำไม มันไม่เป็นประโยชน์มันหมดกำลังความสามารถที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อไปแล้วมันถึงตาย ทิ้งลงไป อันไหนที่เป็นสาระสำคัญซึ่งได้จากการกระทำจาก ทางร่างกายนี้ เราก็เอาไปเป็นประโยชน์ของเรานี่ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท เวลานี้ ชีวิตร่างกายของเรากำลังเป็นประโยชน์ ทำกิจการทางโลกก็เป็นประโยชน์ทางธรรมก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นงานทั้งสองประเภทนี้ซึ่งเรามีความสามารถอยู่ที่จะต้องทำเราก็ต้องได้ทำด้วยความจำเป็นของเรา โลกก็ต้องทำงานทางโลกก็ต้องทำเพราะร่างกายจิต สังขารร่างกายของเรานี่มีความจำเป็นอยู่ตลอดเวลาอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องมีเครื่องนุ่งเครื่องห่มปกปิดสกลกายมีที่อยู่ที่อาศัยมีปัจจัยเครื่องสนับสนุนอาหารการบริโภค เต็มไปหมดอยู่ยาไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่ามีมากเพียงไรมนุษย์นี่มันเป็นอย่างนั้น สัตว์เขาไม่ค่อยมีอะไรล่ะผ้านุ่งผ้าห่มเขาก็มีที่นอนหมอนมุ้งเขาก็มีอยู่ยาแก้ไขเขาก็มี เขาก็เป็นสัตว์มาได้แต่มนุษย์เรานี่ถ้าพูดอย่างหนึ่งก็อ่อนแอมากกว่าสัตว์ ไปที่ไหนพลุงพลังด้วยเครื่องนุ่งห่ม ด้วยเครื่องอยู่เครื่องกินเตรียมกันไปเต็มที่เต็มฐานกลัวแต่จะตาย อยู่ยาปลาแป้งอะไรเอาไปหมดดุ้งไปหมดเนี่ยเราพูดอย่างหนึ่งอ่อนแอกว่าสัตว์ก็ได้นี่เราพูดในแง่ที่จะให้เป็นประโยชน์แก่เราให้ใจของเราอาจหาญ แล้วไม่ได้ตำหนิสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทำนี้เป็นความชอบธรรมแล้วสำหรับมนุษย์ที่ทำเช่นนั้นเพราะมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์ แล้วร่างกายด้วยความต้านทานของเรามันก็ไม่เหมือนสัตว์มันผิดกัน มนุษย์เราเกิดมาด้วยวิธีด้วยเหตุนี้ด้วย ต่างกันอย่างนี้ก็ต้องทำแบบต่างกันแต่อย่าให้หลงจนเกินเหตุเกินผล จนลืมเนื้อลืมตัวจนถึงกับว่าหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้จากการกระทำนั้นเลยด้วยความนอนใจนี้เป็นตัวเหตุ หรือความอ่อนแอ เป็นตัวสำคัญเป็นเครื่องหนุนอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์ทางด้านจิตใจเลย เพราะฉะนั้นการกล่าวนี้จึงกล่าวเพื่อทางด้านจิตใจโดยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อให้ใจนี่ได้สะดุ้งตัว ให้ตื่นเนื้อตื่นตัวดังพระกรรมฐานท่านเที่ยวอยู่ในตามป่าตามเขายกตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์มั่นเป็นต้น หยูกยาท่านไม่ติดเนื้อติดตัวไปเลยเวลาเป็นอ้าว โรคนี้เวลาจะเป็นมันมาจากไหนนี่มันก็เกิดขึ้นภายในร่างกายเป็นเจ็บไข้ปวดหัวก็ตามมันเกิดขึ้นที่นี่เวลาหามันจะไปหาอยู่หายามาจากที่ไหนเนี่ย มันเกิดที่นี่มันก็ดับที่นี่มัน ไม่มีความสามารถจะต้านทานกันมันก็ตายที่นี่เกิดกับตายเป็นของคู่กันนี่ โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับ ดับไปมันก็เป็นของคู่กันมันจะไปไหนนี่ท่านว่า พวกสัตว์สาราสิงเต็มอยู่ในป่าในเขานี่เขาไม่มีหยุกมียา เขาก็มีธาตุมีขันธ์เช่นเดียวกันเขาต้องอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกับมนุษย์แต่ทำไมเขาจึงไม่สูญพันธุ์ ทำไมเราจึงกลัวนักอ่อนแอนักท่านฟิต ใจของท่าน เอาที่สู้ สัจธรรมเป็นธรรมโอสถเป็นเครื่องแก้ไม่ให้จิตใจลุ่มหลงไป กับสิ่งเหล่านี้อันจะก่อความทุกข์ให้แก่ตนเอง พิจารณาจนกระทั่งถึงทราบเรื่องเหตุเรื่องผลทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายตลอดโรคภัยไข้เจ็บ หายไปเลยก็มีดังที่เขียนไว้แล้วในประวัตินั้น เอาเรื่องว่าโรคภัยมันไม่หายไปก็ตาม เรื่องจิตใจนั้นต้องมีความเข้มแข็งมีความเฉลียวฉลาดต่อวิธีการปฏิบัติต่อตนเองซึ่งเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ เป็นพิเศษผิดกับคนธรรมดาอยู่มากมาย นี่ก็เคยได้ปฏิบัติอย่างนั้นมาเช่นเดียวกัน เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆแล้วห้ามไม่ให้ใครเข้าไปเกี่ยวข้องเลยถ้าสมมุติไม่อยู่กับหมู่กับเพื่อนนี่ก็ปิดประตูแล้วบอกทันที ห้ามอย่างขาดเลยว่าใครจะมาแตะต้องใครจะมาเปิดประตูเป็นอันขาดถ้าไม่ประตูนี้ไม่เปิดห้ามไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะ คือวันนี้จะต้องพิจารณากันอย่างเต็มภูมิเต็มฐานทีเดียว เพราะว่านี่ก็เป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเจ็บไข้ ทุกขเวทนาที่เราเคยเกิดเพราะการนั่งภาวนามาตั้งหลายๆชั่วโมงเรายังสู้ได้ยังพิจารณาแทงทะลุปลุกโปร่งไปได้ได้เหตุได้ผลได้อาจได้ทำได้ความเฉลียวฉลาดได้ ความศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญขึ้นมาภายในจิตใจเราแต่ละครั้งละครั้งไม่เคยพลาดไปเลย แต่นี่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ เราจะปฏิบัติอย่างไรนะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างนั้นเราจะปฏิบัติทางไหนไม่มีทางหลีกเว้นได้เพราะร่างกายนี้เป็นที่เกิดขึ้นแห่งโรค สติปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาความจริงซึ่งเกิดขึ้นโรคแต่ละชนิดที่เกิดขึ้นต้องทำให้เกิดทุกขเวทนาทุกขเวทนานั้นเป็นสัจธรรม เราไม่พิจารณาสัจธรรมที่เกิดขึ้นกับเรานี้เราจะพิจารณาอะไร เรากลัวสัจธรรมแล้วก็เท่ากับว่า เรากลัวกิเลส เราก็สู้กิเลสไม่ได้ ถ้าเราพิจารณาสัจธรรมให้เข้าใจแจ่มแจ้งตามเป็นจริงแล้วก็ชื่อว่าเรามีความเฉลียวฉลาด เอาตัวรอดได้ ค้นลงไปทีเดียว ทุกเกิดขึ้นมาจากไหนเป็นที่ตรงไหนค้นลงไปค้นลงไปหมุนติ้วติ้วเลยจิต จนกระทั่งทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ในขณะที่ เจ็บหนักๆหายออกไปขยายตัวออกไปขยายตัวออกไปเพราะสติปัญญาไล่ต้อนเข้าไปโดยลำดับไล่ต้อนหาความจริงเจอความจริงที่ตรงไหนทุกเวทนากระจายออกกระจายออกกระจายออกเห็นอย่างชัดเจนภายในใจ จนกระทั่งร่างกายทุกส่วน ที่เป็นกองทุกขเวทนาซึ่งเกิดขึ้นจากการเจ็บไข้นั้นหายไปหมดเลย เหลือแต่ความรู้ล้วนๆแม้แต่ร่างกายที่ปรากฏตัวอยู่ในขณะนั้นพร้อมกับทุกข์ที่กลมกลืนเป็นอันเดียวกันนั้นเหมือนกับว่าจะแยกกันไม่ออก ก็กลับหายไปอีกทั้งร่างกายก็หายไป ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายหายไปร่างกายหายไปในความรู้สึกเหลือแต่ความรู้อันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก ล้วนๆ ทรงตัวอยู่โดยไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ ดินฟ้าอากาศที่ตรงไหนหายเงียบไม่มีร่างเป็นที่สิงสถิตในความรู้สึกเวลานั้น นั่นเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาแล้ว พอถอนออกมาทัน โรคหายไปเลย นี่เรียกว่า ปัญญาสติปัญญาพิจารณาสัจธรรมเมื่อรู้สัจธรรมแล้วจะไม่ถอนทุกข์จะไม่ถอนกิเลสอาสวะจะถอนอะไรก็สัจธรรม ก็เป็นความจริง แต่ละอย่างละอย่างทุกข์ก็เป็นความจริงสมุทัยก็เป็นความจริงสติปัญญาที่เรียกว่ามรรคก็เป็นความจริง ต่างอันต่างจริงเมื่อเข้าถึงแล้วก็เป็นความจริงล้วนๆจิตจะปลอมมาจากที่ไหนที่นี่ เมื่อได้รับสติปัญญาเป็นเครื่องซักฟอกให้เห็นเหตุเห็นผลแล้วจิตก็แน่ว อยู่ตามความจริงของตน นี่ ยาหายหมด เรื่องความที่จะคิดถึงอยู่ถึงยาคิดไม่ได้ไม่คิดคิดไปไหนคิดไปแล้วมันก็ไม่มีอย่าไปคิดให้เสียเวลานะ คิดที่ตรงนี้ตรงที่ควรจะให้คิดนี้ทุกเกิดที่ตรงนี้เวทนามากน้อยเกิดที่ตรงนี้การเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดที่ร่างกายนี้ พิจารณาที่ตรงนี้สติปัญญาก็มีอยู่ที่นี่ค้นกันลงที่นี่นะ หมุนที่รู้ที่ลงไป พอได้ที่แล้วก็ทุกขเวทนาหายหมด นี่เรียกว่าไม่เสียผลเสียประโยชน์ เรียกว่ารบข้าศึก ได้ชัยชนะ หากว่าจะตายในเวลานั้นจิตก็ไม่ย่อท้อ จิตก็สามารถ รับรองตัวได้หรือช่วยตัวเองได้ ไม่ให้ทุกเวทนาทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตได้เลยเพราะอำนาจของสติปัญญารอบตัว หากว่าจะตายในขณะนั้นก็ตายไปอย่างสุขโต นี่ทำให้เบาก็ได้อย่างนี้จิต ทำให้ฉลาดก็ได้ทำให้โง่ก็ได้ แล้วแต่ผู้ที่จะปฏิบัติแก้ไขตัวเองอย่างไรจะไปให้จมจมตั้งกับตั้งกันก็จมอยู่ได้ไม่มีวันอิ่มพอในความจม จมในวัฏสงสารคือความเจ็บเกิดแก่เจ็บตายนี้อิ่มพอที่ไหน ถ้าอิ่มพอแล้วสัตว์โลกก็ไม่ควรจะบำเพ็ญธรรม เมื่อมันเกิดตายเกิดตายด้วยความทุกข์ความลำบากตามภพชาติต่างๆนั้นมาพอตัวแล้วมันก็พ้นตัวไปได้เพราะมันอิ่มพอแล้ว แต่นี้ไม่มีความอิ่มพอเกิดเท่าไรตายเท่านั้นตายเท่าไรเกิดเท่านั้นเพราะสิ่งที่จะทำให้พาเกิดก็คือกิเลสกิเลสมีความพอตัวเมื่อไหร่ไม่เคยมีความพอตัว นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำ มหาสมุทรทะเลหลวงอะไรก็สู้ความอยากของจิตนี้ไม่ได้ความอยากนี้ก็คือกิเลสนั่นเอง มันมีความพอตัวที่ไหนถ้าเราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้พอตัวแล้วกี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่มีหวัง ไม่มีฝั่ง มีแดนพอที่จะปีนขึ้นได้เลย เพราะฉะนั้นจึงต้องแก้ พยายามแก้พยายามคืบคลานพยายามบึกบืนพยายามต่อสู้สลัดปัดออกเพื่อจะพ้นหาฝั่งหาแดนที่เป็นความพ้นทุกข์ไปโดยลำดับลำดับด้วยศรัทธาความเพียรมีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญ ค้นคิดพินิจพิจารณาเข้าที่นี่พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านพ้นจากทุกข์ท่านไม่พ้นที่ไหนพ้นที่กองทุกข์นี่แหละแต่ถ้าไม่พิจารณากองทุกข์หากไม่พ้น ต้องถือกองทุกข์เป็นหินลับสติปัญญา ให้มีความแกล้วกล้าสามารถรู้ทันกับสัจธรรมเหล่านี้ ทุกข์ทั้งหลายจะไม่เป็นภัยต่อจิตใจเลยทุกข์สักแต่ว่าทุกข์ปรากฏตัวอยู่เช่นนั้นแม้จะไม่ดับไปก็ตามเพราะอำนาจพิจารณาแห่งสติปัญญาพิจารณา รู้รอบครอบตัวถึงแล้วทุกขเวทนาจะตั้งอยู่ตามความจริงของตน ไม่สามารถที่จะเข้ามากระเทือนจิตใจได้เลย เพราะปัญญารอบตัวแล้วจิตก็จะตั้งอยู่ตามความจริงของตนต่างอันต่างจริง ไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกันนี่เมื่อความจริงเข้าถึงกันแล้วไม่ เกิดเรื่องต่อกัน ไอ้เรื่องความจริงกับความปลอมที่มันวุ่นกันอยู่นี่มีแต่ความจำปลอมเข้า แซงหน้าไปเรื่อยๆมันจึงทำให้จิตจมอยู่เรื่อยๆ เราบ่นถึงเหลือเกินบ่นอยากพบความสุขความเจริญ แล้วความสุขความเจริญมันอยู่ที่ไหนเวลานี้ผู้ต้องการความสุขความเจริญมันจมอยู่กับอะไร มันถึงมีความสุขความเจริญไม่ได้ทั้งๆที่เราปรารถนาด้วยกันทั้งโลกนี่ ถ้าเราไม่แก้สาเหตุ ในจุดนี้แล้วมันก็ไม่มีทางที่จะไป จะปล่อยให้จิตใจพอตัวแล้วพ้นทุกข์ไปเองจะปล่อยให้กิเลสพอตัวแล้วสลัดปัดทิ้งคนปล่อยคนให้เหมือนกับว่าเขาปล่อยนักโทษออกจากเรือนจำนี้ไม่มีหวัง ก็ต้องผูกมัดกันไปเรื่อยๆ อยู่อย่างนี้ นอกจากจะใช้สติปัญญาพิจารณาดังที่ว่าเนี่ยนั่นแหละศาสนาจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งกับมนุษย์ผู้ต้องการความหลุดพ้นจากความจองจำทั้งหลายให้พ้นทุกข์ไปได้โดยลำดับลำดับจึง มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะนำศาสนาเข้ามาเป็นเครื่องมือดำเนิน เป็นขั้นๆทีเดียว เพราะกิเลสมีหลายขั้น ท่านจึงสอนมาตั้งแต่ทาน ศีลภาวนาทานเพื่อประโยชน์อะไร ก็เพื่อจะเสียสละเพื่อจะตัดความตนีเหนียวแน่นซึ่งเป็นกิเลสตัวสำคัญอยู่ภายในจิตใจของเราตัวหนึ่ง แล้วจะได้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่รับเสียสละจากเราเช่นการให้ทาน ทานก็แปลว่าการให้ ถอดออกไปจากตัวของเราดึงออกไปจาก ความเป็นสมบัติของเราความตนีเหนียวแน่นของเราดึงออกจนมันขาดสละทานไปได้มากน้อยเพียงไร ผู้ที่รับทานนั้นก็รับความสุขความสบายเรา กำจัดความตนีเหนียวแน่นออกได้แล้วก็มีความผาสุกเย็นใจมันมีความเย็นใจได้ทั้งสองฝ่ายคือเป็น ความสุขความสบายได้ทั้งสองฝ่ายผู้ได้รับการ สงเคราะห์เรา ผู้นั้นก็มีความสุข เราที่เสียสละเราที่ตัดขาดจากความตนีเหนียวแน่นอันเป็น สิ่งที่กดถ่วงจิตใจอยู่มากมายนี้ออกได้เราก็เป็นสุขเนี่ยท่านสอนไปตั้งแต่นี้นี่เป็นการปราบกิเลสทั้งนั้น การทำอะไรที่พระเจ้าทรงสอนแล้วต้องมีความหมายทุกสิ่งทุกอย่าง ศีลก็เหมือนกัน ระงับดับกิเลสประเภทหนึ่ง ออกนั้นก็ภาวนาภาวนานี่เป็นสิ่งที่รวมยอด ที่จะฆ่ากิเลสทั้งหลายรวมตัวเข้าไป ดังที่เคยสอนแล้ว ภาวนาก็คือการเรียนรู้ความจริงของตัวเอง ที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอในเวลานี้เราพูดเรื่องความจริงไม่ได้ เพราะจิตเรามันเที่ยวตำหนิโน่นตำหนินี่หาความจริงในตัวเองไม่ได้เลย ว่าร่างกายเป็นอย่างนั้นส่วนนั้นเป็นอย่างนั้นส่วนนี้เป็นอย่างนี้ตำหนิเขาวันยังค่ำคืนยังรุ่งแต่ไม่เกิดประโยชน์อะไร หากตำหนิอยู่เช่นนั้น เรียกว่าจิตมันปลอมไม่มีความจริงในตัวเองจึงจะชมสิ่งใดว่าจริงไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป การปฏิบัติจึงคอยพิจารณาคอยสอดส่องดู เฉพาะอย่างยิ่งร่างกายจิตใจ จิตใจมีความปรุงความแต่งไปอย่างไรบ้างไปทางใดบ้างหนักเบาในทางไหน ให้พิจารณาจิตของตัวเองแล้วคอยตำหนิติเตียนคอยกำจัด คอยหักห้าม คอยแก้ไขกันทางกระแสจิต ร่างกายเป็นอะไรขึ้นมาความเจ็บ ไข้ได้ป่วยประการใดให้พิจารณาลงเป็นสัจธรรมให้เห็นตามความจริงของมันอย่าไปฝืนความจริง อย่าเอาความอยากเข้าไปตั้งในทุกขเวทนานั้นๆ มันจะ ทำให้ทุกข์นั้นกำเริบขึ้นมากมายเพราะความอยากนี้เป็นเรื่องของกิเลสแต่ความต้องการให้รู้ความจริงนั้นเป็นเรื่องของธรรม ให้รู้ด้วยปัญญาพินิจพิจารณาให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนแล้ว มันจะแยกตัวกันออกเองโดยไม่ต้องสงสัย ศาสนาท่านสอนให้มีความเข้มแข็ง ให้ปราบปรามกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในตัวเองเป็นเครื่องกดถ่วงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้ไม่มีอันใด มีแต่กิเลสล้วนๆมีแต่กิเลสทั้งนั้นเป็นเครื่องกดถ่วงจิตใจของสัตว์โลกให้รับความทุกข์ความลำบากเราอย่าเข้าใจว่าจะเป็นทุกข์เพราะอะไรเลย ความทุกข์เพราะดินฟ้าอากาศนั้นมันไม่กระเทือนจิตใจแต่เรื่องของกิเลสนี่กระเทือนมากกระเทือนจิตใจ อะไรจะขาดตกบกพร่องไปบ้างถ้าจิตใจเรามีความผาสุกด้วยอรรถด้วยธรรมแล้วเราพออยู่พอเป็นพอไปทั้งนั้น แต่ถ้ากิเลสมันเดือดร้อนวุ่นวาย มีความกระเสือกกระสนกระวนกระวายด้วยความทะเยอทะยานด้วยความอยากความหิวโหย เป็นเครื่องราวีจิตใจอยู่แล้วจะมีอะไรมากมายแต่กองมีกองเงินกองทองเท่าภูเขามันก็หาความสุขไม่ได้เพราะตัวนี้เป็นตัวทุกข์จะเอาความสุขมาจากไหน ขึ้นไปนั่งอยู่บนกองเงินกองทองก็จะไปร้องห่มร้องไห้ เกิดความทุกข์ร้อนวุ่นวายและสัมละสายอยู่บนกองเงินกองทองนั่นแหละเพราะตัวนี้เป็นตัวโรคอันสำคัญ จึงต้องแก้ลงที่ตรงนี้ ความโลภความโกรธความหลงแต่ละชนิดชนิดซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นี้เป็นโรคอันสำคัญ ที่เกาะอยู่ภายในจิตใจแล้ว เอาจิตใจมาเป็นอาหาร ขูดรีดจิตใจอยู่นั้นวันยังค่ำคืนยังรุ่งแต่จิตใจนี้ทนมาก ถึงจะถูกทรมานด้วยกิเลสประเภทใดๆก็ตามก็ยัง ทนตัวอยู่นั่นนะเราจึงได้มองเห็นความรู้ของเราอยู่ตลอดเวลาถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นหนามั่นคงแล้ว จิตนี้แหลกไปนานแล้ว ไม่มีจิตอยู่ในร่างคน และร่างสัตว์เลย แต่นี่ก็มี เพราะความทนทานของจิต เพราะฉะนั้นสาระสำคัญจึงอยู่ที่จิต ต้องพยายาม ดัดแปลงแก้ไขปราบปรามสิ่งที่เป็นข้าศึก ให้จิตทั้งเราได้เบาขึ้นไปโดยลำดับแล้วจะกลายเป็นของเบาขึ้นมา เวลานี้จิตกำลังหนักจะนั่งภาวนาก็หนัก เกิดความขี้เกียจขี้คร้านกลัวเจ็บนั้นปวดนี้ ดูเวลาคิดไปเดือนปีนาทีโมงไปหมดนั่นแหละเหมือนจะ เข้าตะแรงแกงมาเหมือนก็จะเข้าโรงฆ่าสัตว์ เหมือนจะถูกฆ่าถูกประหัตประหาร เหมือนจะถูกโยนลงในเหวในบ่อถ้าจะนั่งภาวนามันเกิดความทุกข์ความร้อนความลำบากไม่อยากจะทำ นี่คือว่ามันหนักมากอย่างนี้จิต ถ้าจะพาภาวนายกไม่ขึ้น เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระภาวนาชำระจิตใจให้ ปราศจากความวุ่งซ่านวุ่นวายมันไม่อยากทำมันหนักอืดอาดเหนื่อยหน่ายเนี่ย มันหนักอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเราพยายามตะเกียกตะกายพยายามบึกบึนหลายครั้งหลายหนเข้าไป ผลก็ค่อยปรากฏขึ้นมา นั่นแหละเรียกว่าธรรมเข้าแทรกถึงใจโดยลำดับลำดับแล้วจิตจะค่อย เบาตัวขึ้นมาเรื่อยทำความเพียรก็คล่องแคล่วแกล้วกล้า สติปัญญาก็ค่อยเกิดขึ้นเกิดขึ้นกิเลสค่อยหลุดลอยไปหลุดลอยจะไปใจของเราก็ค่อยเบาขึ้นเบาขึ้นเบาขึ้นผ่องใสขึ้นมาโดยลำดับ สติปัญญาก็ยิ่งมีความขยันหมั่นเพียรที่จะคิดจะอ่านไตร่ตรองความภาคเพียรทุกด้านดีตามๆกันไปหมดนี่จิตว่าเบาขึ้นมาแล้วเบาขึ้นโดยลำดับ จนกระทั่งชำระได้หมด ทีนี้จะเรียกอะไร ประเสริฐยิ่งกว่าจิตจะเอาอะไรมาเทียบเทียม จิตนี้ไม่มีเลยเนี่ยที่ว่าเยี่ยมก็เยี่ยมที่สุดดีที่สุดก็คือจิตเลวที่สุดก็คือจิต เมื่อชำระได้แล้วดีที่สุดไม่มีอะไรเสมอเหมือนในโลกนี้ เป็นแก้วสารพัดนึก อยู่ภายในจิตใจ นี่ศาสนามีความจำเป็นอย่างนี้ มีศาสนาเท่านั้น ที่จะฉุดลากเป็นเครื่องมือที่ทันสมัยฉุดลากจิตใจออกจาก หล่มลึก ของอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลายให้พ้นตัวหลุดลอยออกมาได้เป็นลำดับลำดับ ไม่มีสิ่งอื่นใด พุทธังสนังคัจฉามิผู้ได้ปฏิบัติ ธรรมทั้งหลายจนมีความซาบซึ้งภายในธรรมแล้วจึงเข้าถึงใจ ธัมมังสนังคัจฉามิถึงใจ สังฆังสนังคัจฉามิถึงใจอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปรากฏว่าสถิตอยู่ที่ใจนี่เลย ถึงใจตลอดเวลา คำว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปเป็นเวลานานเท่านั้นเท่านี้ไม่มีความหมายอะไรเลยท่านไม่สนใจให้เสียเวลา เพราะธรรมอันแท้จริงคืออะไรพุทธะอันแท้จริงคืออะไรสังฆะอันแท้จริงคืออะไรคือธรรมที่ ปรากฏเด่นชัดอยู่ภายในจิตเราจิตท่านนี้เท่านั้น ธรรมกับใจนี้เป็นฉันใด พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นฉันนั้นเท่านั้น ท่านจึงไม่คิดให้เสียเวลาว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปนานแล้ว แต่ปฏิบัติยังไงก็มาเนี่ยมักได้ผลตามเรื่องของกิเลสมันหลอกลวงเราไป ท่านไม่เป็นอย่างนั้นสำหรับท่านผู้รู้ธรรม พระพุทธเจ้าเราอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่น ความรู้อันนี้กับพระพุทธเจ้าเทียบกันได้ทันทีอันนี้ฉันใดอันนั้นฉันนั้นขอให้เข้าถึงความบริสุทธิ์เถิด พุทธะของเรากับพุทธะของพระเจ้าจะไม่แยกจากกันเลย ฉันใดฉันนั้นเท่านั้น ไม่มีอะไรที่จะพูดให้ยืดยาวยิ่งกว่านั้นเพราะมันตะครุบเงาเอาตัวจริงก็คือพุทธะอันนี้ฉันใดพุทธะของพระเจ้าฉันนั้นพุทธะอันนี้จะอันตรธานสูญไปไหม นี่มันรู้อยู่ในตัวแล้วแล้วพระพุทธเจ้าเป็นยังไงมันก็หมดปัญหาธรรมะแท้จริงคืออะไร มันก็อยู่ที่ใจนี้เป็นอันเดียวกันหมดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยหลักธรรมชาติแล้วคือธรรมทั้งแท่ง อยู่ภายในใจของผู้บริสุทธิ์นั้นเท่านั้น ผู้นั้นจึงไม่มีความสงสัย แม้แต่น้อยในเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จะไม่เคยเห็นพระองค์ก็ตาม ไม่เคยเห็นพระสงฆ์อรหัตอรหันต์เหล่านั้นที่เป็นสาวกนั้นก็ตาม อันนี้แลเป็นสักขีพยานให้ทราบชัดว่าพระพุทธเจ้าคืออะไรพระธรรมคืออะไรพระสงฆ์คืออะไร เวลานี้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์สถิตอยู่ณที่เช่นไร แล้วอันนี้ที่เช่นไรอยู่ณที่เช่นไรอันนี้รู้ยังไง วิเศษวิโสอย่างไงบ้างเป็นธรรมชาติอย่างไงบ้างอันนั้นเป็นธรรมชาตินั้นเหมือนกัน จึงหา ที่สงสัยไม่ได้ นี่แหละเข้าถึงพุทธธรรมะสังฆะแท้เข้าถึงที่ใจ เมื่อกิเลสหลุดลอยไปหมดแล้วมีแต่ธรรมชาติที่อัศจรรย์นี้เท่านั้นอยู่ภายในจิตใจนี่แหละที่เรียกว่า จิตทำให้ประเสริฐก็ประเสริฐประเสริฐได้อย่างนี้ แต่ก่อนที่ยังไม่ประเสริฐก็เรียกว่ามันโง่ที่สุดก็คือจิตดวงนี้ ผู้ที่ทำให้โง่นั่นแหละมันถึงได้โง่มันมีสิ่งที่ทำให้โง่ธรรมชาติที่โง่นั่นแหละมันอยู่บนหัวใจ ของเรามันจึงได้โง่ ถ้านั้นออกแล้วจะว่าโง่ว่าฉลาดมันก็ไม่มี ปัญหาที่จะพูดกัน รวมอยู่ที่นี่ โลก ทั้งโลก จะมีความสงบร่มเย็นก็เพราะใจที่รับการอบรม ซึ่งเป็นผู้พาดำเนินงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งส่วนร่างกายและส่วนวาจาที่เอียงไปทางไหนกระดิกพลิกแพลงทางไหนสอออกมาจากใจผู้บงการ บงการถูกหรือผิด จิตได้รับการอบรมอย่างไรบ้าง การแสดงออกจะเป็นไปตามความอบรมถ้าไม่ได้อบรมไม่มีเหตุมีผลมีแต่กิเลสเต็มหัวใจแล้วใจตรงนี้จะพาให้ร้อนมากมายก่ายกองยิ่งมีอำนาจวาสนามากเท่าไรยิ่งพาคนอื่นให้เดือดร้อนมากมายก่ายกองเพราะใจดวงนี้ โลกที่ร้อนร้อนเพราะใจดวงนี้พาให้ร้อน ใจตรงนี้กระสับกระส่ายระส่ำระสายหาที่ ยึดที่ถือไม่ได้อะไรก็ว่าจะดีอะไรก็ว่าก็ดีดีเลยเกิดความ โลโมโลภโมโทโส ไปซะทุกอย่างทุกอย่างจะกว้านเอาโลกมาอยู่ในอำนาจของตัวเองทั้งที่อำนาจของเราไม่มีเลยมีแต่ความรุ่มร้อนเต็มหัวใจ ก็จะเป็นผู้ครองอำนาจในโลกนี้โลกจึงได้ร้อนเพราะเจ้าอำนาจของกิเลสนี้มันเป็นตัวร้อนอยู่ภายในจิตใจ โลกจะหาความร่มเย็นไปได้เพราะอำนาจกิเลสนี้เป็นไปไม่ได้ นอกจากเพราะอำนาจแห่งธรรมเท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงควรปฏิบัติธรรมให้มีความร่มเย็นภายในจิตใจของเรา ถึงโลกจะร้อนก็ตามถ้าใจของเรามีเย็นอยู่แล้วเราก็สบายอยู่ในท่ามกลางแห่งความร้อน ขอให้ทุกท่านนำไปพินิจพิจารณา ให้มีความเข้มแข็ง เอาให้ดี จิตใจไม่มีป่าช้าอย่าลืมข้อนี้ก็แล้วกัน เคยสมมุติกันมาหนุ่มนานแล้วว่าตายตายนั่น เอาให้เห็นความจริงของความตาย เอาให้ถึงจิตนั่นน่ะจิตตายจริงเหรอ พอถึงนี้แล้วมันก็หมดลงหนองอ้อ อ๋อเป็นอย่างนี้เองเท่านั้นเอาละเอวัง